ช่วงเดือนตุลาก็ปิดเทอมด้วยเลยด้วยเนาะมีวันหยุดเยอะด้วยอะไรด้วยครับ
เออ
อืม
มันเยอะแค่ไหนครับพี่ตอนนี้ครับพี่เวียร์ทำงาน
ก็เรื่อยๆครับก็ไม่ได้เยอะมากก็ทยอยทยอยเก็บมาเรื่อย
ก็คือถ่ายไว้ก่อนหน้านี้แต่ว่าให้ออกรับหลัง
อืม
ตอนนี้ก็คือได้ถ่ายได้เลย
อันนี้เหลืออีกกี่เรื่องเหลือกี่เรื่องที่ยังรอ
ที่ไหน
อีกกี่ผลงาน
ที่ถ่ายเสร็จไปแล้วอะนะฮะ ก็ โปรเจกต์ที่เพิ่งผ่านไปเป็นของ ไต้หวันออกไปแล้ว
อ่า
แล้วก็นี้เป็นเสือ
อืม
ในโรงภาพยนตร์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวช่วงวันที่31เดือนนี้ก็จะมีซีรีส์ที่เกี่ยวกับซอมบี้
อืม อืมอืม อ่าใช่
อันหนึ่งที่จะออกในแพลตฟอร์ม
อ่า
ครับใช่แล้วก็ มีแค่นี้ฮะ
เออเออ
ออกรวดเดียวเลยเดือนตุลา
เออ
แล้วเดี๋ยวปีหน้าค่อยว่ากันใหม่
ไม่เคยจะมีเลย
มันคือช่วงเวลาที่ลูกเราโตลงแล้วด้วยใช่ไหมครับ
ๆครับครับ
พี่เวียร์ที่กำลัง
ก็จริงๆแล้วผมก็ ทำงานในจังหวะที่แบบ คืองานไม่ได้ทำแบบยาวอ่ะ
อืม
ก็แบบทำแบบ เดือนนึงเสร็จอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบ
ขณะนี้ภาพยนตร์เรื่องเสือเริ่มฉายแล้วนะคะ
ตอนที่เราไปถ่าย
ท่านใดมีบัตรรับชมภาพยนตร์สามารถเข้าโรงภาพยนตร์ได้เลยนะคะ
ก็มีครับมีครับก็มีบางครั้งก็ไปด้วยกัน ใช่
อย่างที่ไปไต้หวันนี่คือ
ก็ไปด้วยกัน
ไป
อะไรก็คือ
ไปทีม
อืม
ใช่ไปด้วยกัน
นี่
ไม่มีเวลาแบบแยกกันไปแล้วทำงานคนเดียว
มีบ้างที่แบบว่า location หรือว่าเวลา
ภาพยนตร์เรื่องเสือเข้าเริ่มฉายแล้วนะคะ
ไม่เหมาะ
ถ้าเราคิดถึงลูกเราทำยังไงครับ
ท่านใดมีบัตรสามารถ เข้าโรงภาพยนตร์ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
เราคิดถึงแค่ไหนเวลาเราแยกกันเราคิดถึง เพราะปกติแบบคนเป็นพ่อ
ครับ
ความรัก
อ่า
ก็พยายามจัดสรรเวลา
ก็หมดเขาหมด
ตอนนี้มีแผนแบบว่าจะเข้าโรงเรียนไหมคะ
ตอนนี้ยังครับ
อืมแต่เขาอยากไปมาพอเห็น
ยังไม่ได้คุยให้เขาฟังเลยครับ
เออแล้วพ่อแม่โอเคไหมถ้าลูก จะต้องพากไปสักก็9 โมงเช้าถึงบ่ายสอง
จริงมันก็ต้องเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม ว่าเด็กต้องเข้าโรงเรียนอะไร
อืม
ก็ ต้องเป็นทุกครอบครัวครับ
อืมถ้าคิดว่าลูกเราสามารถไหมหรือว่า จะเข้าสังคมได้นี่ลูกเรา
ได้ครับได้ครับ
เออก็มีความสุขนะ เขาถามเรื่องลุคหน่อยเป็นยังไงบ้างผมสั้นหนวดหนวดน้อยลง
ครับก็ด้วยตอนนี้โปรเจกต์ที่ถ่ายอยู่ก็เป็นผมสั้นแล้วก็เป็นลุคเกลี้ยงครับ
ดูเป็น เออ เออ
แล้วก็แบบ ลุคก็คือตามงานที่กำลังทำอยู่
อืมมันยากไหมกับการที่ต้องเสียสละผมกับหนวดเพราะว่าเรา รากมาทั้งปี
ก็จริงๆก็ไม่นะครับจริงๆแล้ว โปรเจกต์ไหนอยากให้เรา ไว้แบบไหนอยากได้ลุคแบบไหนเราก็จะพยายามทำให้ได้เท่าที่เราทำได้นะ
ที่บ้านว่ายังไงบ้างลูกสาวก่อน พอ
เขาเคยเห็นเราทั้งสองรูปแบบเขาเคยเห็นทั้งตอนที่เราผมยาวไว้หนวดเห็นทั้งตอนที่เราโกนหนวดอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้
เออ อ่าอ่าแล้วภรรยาชอบแบบไหน
ก็ได้หมดนะฮะ
หรือไม่ชอบเพราะว่าเป็นเวีย
ครับ
เออ แสดงว่าลุคนี้ต้องอยู่นานเลยไหมหรือว่าจะกลับไปไว้ทรงเดิม
ยังไม่รู้เลยครับก็แล้วแต่โปรเจกต์ครับตอนนี้ก็ทำอะไรอยู่ก็จะไปอย่างนั้นแหละ
เออ อืมก็จะได้เห็นหน้าสามีไปถึงสิ้นปีเลยนะ
ใช่ครับ
อืมโอเค